ค่ะช่วงนี้จะชวนระดมสมองขับเคลื่อนนวัตกรรมสู้วิกฤตโลกร้อนนะคะซึ่งจะมีมหกรรมพลังงานแห่งอนาคตจะจัดใหญ่ในประเทศไทยเรานี่ค่ะน่าสนใจมากเลยนะคะเดี๋ยวเราจะชวนคุยกับคุณนภปฎลสุขเกษม Co-founder บริษัท แกท อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดตอนนี้อยู่กับเราในรายการแล้วสวัสดีค่ะคุณนภปฎลคะ
สวัสดีครับ ดรแอดครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
ไปดี
ค่ะนะคะก็ชวนคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคุยเรื่องปัญหาโลกร้อนโลกรวนเนี่ยหลายคนก็แสดงความคิดเห็นมาอย่างน่าสนใจเลยแต่ว่าก่อนอื่นอยากให้ช่วยช่วยช่วยพูดหน่อยนะว่าตอนนี้โอ้โหมันวิกฤตแค่ไหนยังไงแล้วถึงจะต้องมาระดมสมองถึงจะต้องมาจัดงานกันที่บ้านเราในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ค่ะ
ครับยินดีครับ ก่อนอื่นขอบคุณนะครับทางรายการที่เชิญให้ทาง
ค่ะ
ผู้จัดงานเนี่ยนะครับได้เข้ามาชี้แจงแล้วก็มาเปิดประเด็นมุมมองความคิดนะครับ คือถ้าคำถามนี้ดีมากเลยครับว่าจริงๆแล้วอ่ะผมมองว่าวิกฤตตอนนี้มันมีวิกฤตซ้อนวิกฤต
ค่ะ
คือวิกฤตที่เราเผชิญร่วมกันเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์จะเห็นได้ว่าเราเริ่มจะทำไมฮะฝนตกหนักมากกว่าเดิม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็บางมุมของโลกก็จะกลายเป็นร้อนหนักมากๆในขณะเดียวกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเผชิญร่วมกันตอนนี้ก็คือวิกฤตเรื่องของภาวะโลกร้อน
ค่ะ
นะครับคราวนี้จากวิกฤตภาวะโลกร้อนก็จะไปสะท้อนวิกฤตพลังงาน
อือหือ
นะครับเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้เรื่องของปัจจัยเสี่ยงที่เรากำลังจะกระทบในเชิงของทางภูมิศาสตร์รัฐศาสตร์แล้วก็เศรษฐกิจก็คือพลังงานนะครับถ้าเราสรุปให้เห็นเลยก็คือว่าตัวปัจจัยทางด้านบวก
ค่ะ
มีมีขึ้นมีมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี
อือหือ
นะครับอันนั้นเป็นปัจจัยด้านบวกแล้วก็มันถึงเวลาที่นวัตกรรมหลายๆอย่างซึ่งคิดมานานแล้วนะครับคิดมาเป็นมากกว่า
ค่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบ ปี
ใช่
ปัจจุบันนี้นะครับกำลังถึงเวลาที่ได้เอานวัตกรรมเหล่านั้นเนี่ยกำลังที่จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็มา implement ให้มันเกิดได้จริงอันนี้เป็นปัจจัยด้านบวกแต่ขณะเดียวกันปัจจัยด้านลบก็มารุนแรงเหลือเกินเพราะว่าเราเจอโควิดไปสองปี
อ่ะ ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็จะต้องเจอภาวะของเศรษฐกิจถดถอย ซึ่งต้องเรียกว่าถดถอยต่อเนื่องถึงปีหน้า
อืม
อันนี้เป็นปัจจัยด้านลบอีกเรื่องหนึ่งคือปัจจัยด้านลบของความไม่แน่นอนในเรื่องของสงคราม ไม่ว่าจะเป็นสงครามยูเครน
ค่ะ รัสเซียยูเครนนะคะอืม
และก็ไม่แน่ใจว่าจีนพี่ใหญ่เนี่ยจะหึ่มหึ่มไปตรงจุดไหนบ้างในภูมิภาคนี้เหล่านี้ก็จะเป็น
เออค่ะ ค่ะแถวแถวเกาะเกาะแถวแถวบ้านเขานั่นแหละ
ใช่
<laughs> ค่ะ
ก็เลยไปกระทบเรื่องของวิกฤตจากภาพใหญ่กลับมาที่ประเทศไทยแล้วจะเห็นว่าวิกฤตพลังงานที่ประเทศไทยเราเจอตอนนี้มีสองตัวก็คือวิกฤตในเรื่องราคาของพลังงาน
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
ถ้าเราพูดว่าราคาพลังงานเราก็จะเข้าใจในมุมสองมุมเนาะประเทศไทยหนึ่งก็คือราคาน้ำมัน
อืม
ถูกไหมครับอ่าแล้วก็จะกระทบถึง
ใช่ค่ะ เราต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศเยอะมากค่ะ
เราต้องนำเข้า ครับประเด็นที่สองนะฮะก็คือค่าไฟฟ้า
อืมฮึ
นะวิกฤตราคาอันนี้เป็นเรื่องของวิกฤตราคาหมายถึงว่าราคามันสูงขึ้นจากเดิม
อืม ใช่นี่ก็เดี๋ยวก็จะมีการปรับค่า เอฟ ที อะไรอีก
ใช่
ค่ะ ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวนอกจากราคาที่ที่วิ่งขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับเราเชื่อได้เลยว่าราคาพลังงานในค่าไฟฟ้าไม่มีทางวิ่งลง
โอ้เหรอคะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีวิ่งขึ้น
อืม ข่าวร้าย
แล้วก็จะขึ้นแต่ไม่มีทางที่จะลงนะครับถึงแม้ว่าค่า
อืม อืม
เอฟ ที เนี่ยจะผันแปรตามเชื้อเพลิง
อืม
ก็ตามแต่เราเราเราคาดการณ์กันว่านะครับ
ค่ะ
แหล่งน้ำแหล่งแหล่งก๊าซธรรมชาติในเอราวัณเนี่ยที่สัมปทาน
อืม
โดยโดยเจ้าใหม่เข้าไปแทนเชฟรอนก็คือปตท.สผ.
ค่ะ
ยังไม่สามารถจะเข้าดำเนินการได้เต็มรูปแบบ ดังนั้นเราจะมีปัญหาเรื่อง shortage เราเรียกว่า
อ่าฮะ
สภาวะที่ไม่ไม่เพียงพอดังนั้นจะต้องนำเข้าก๊าซธรรมชาติ
ค่ะ
นะครับทำให้ต้นทุนสูงขึ้นแล้ว
อืม ใช่ใช่
ต้นทุนถ้าขุดเองใช้เองเนี่ยสมมุติว่า x บาทแต่ถ้าต้องนำเข้าเนี่ยมันกลายเป็น
อ่า
x บวก y
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับตรงนี้ก็
โอ้โหเรียกว่า อุ๊ยยิ่งฟังไปก็ยิ่งแบบโอ้โหน่าเป็นห่วงจริงๆนะอ่ะ
ครับ
เลยทำให้งานสามงานเนี่ยเลือกมาจัดในประเทศไทยด้วยหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยไม่ทราบว่าประเทศไทยเราแบบว่ามีมีมีอะไรที่ทำให้งานใหญ่ตอนนี้เข้ามาจัดเยอะเลยทีเดียวนะงาน
ใช่ครับ
Sustainable Energy and Technology Asia หรือว่า SETA งาน SolarStorageAsia สองพันยี่สิบสอง งาน EnlitAsia สองพันยี่สิบสอง
ครับ
สามงานนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องพลังงานหมดเลยใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ ถูกต้องครับอาจารย์
อ่าอยากให้ช่วยอธิบายหน่อยนะคะว่าที่ทั้งสามงานเนี่ยคือมัน แต่ละงานจุดเด่นเป็นยังไงแล้วแล้วทำไมต้องมาผนึกกันถึงสามงานเลยทีเดียวอ่า
ได้อาจารย์ขอบคุณครับประเด็นแรกก็คือว่าทาง
ค่ะ
Enlit Asia เนี่ยเป็นเป็นงานใหญ่นะครับเขาจะมี Enlit ทั่วโลกเลย Enlit อเมริกา
อ๋อ
Enlit เอเชียเอเชีย Enlit ยุโรปนะครับ Enlit North America Enlit ก็คือเป็น
ค่ะ
Energy to Energy
อ๋อ
ย่อมาอ่าซึ่งจะเป็นงานใหญ่ที่เขาจัดอีเวนต์ทั่วโลกเรื่องพลังงานล้วนๆมาจับมือกับงาน
อืม ค่ะ
SETA SETA เนี่ยจะเป็นงานที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพจัดทุกปี
อ๋อ
ทุกปียกเว้นเมื่อตอนเราเจอโควิดสองปีอันนั้นเราก็หยุดไป
ค่ะ
คราวนี้เรากลับมาก็เลยผนึกกำลังพร้อมกับเกิดงานใหม่ขึ้นมาที่ประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ อืม
เราคิดว่าเราสามารถผลิตพลังงานเองได้เราอยู่ในพื้นที่ภูมิศาสตร์ทำเลจุดที่ตั้งเราเนี่ยดีมากในเรื่องของความร้อนคลื่นความร้อนที่แสงอาทิตย์สามารถจะรับได้เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานโซล่านะครับก็เป็นงานหนึ่งที่ควรจะต้องมีธงปักในประเทศไทย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
และและอย่าลืมนะครับอาจารย์ว่าเวลาที่เราพูดถึงพลังงานทั้งหมดเนี่ย
อืม
ถ้าอธิบายงาน SETA งาน Solar Storage และมาบวก Enlit ก็หมายความว่าอาจารย์ลองนึกภาพตั้งแต่หน่วยผลิตไฟฟ้าก่อน คือผลิตคุยกันในเรื่องนะฮะการผลิตพลังงาน
ค่ะ
จากเมื่อผลิตพลังงานนะก็จะเป็นเรื่องของการแปรรูปนะฮะอาจารย์แปรรูปพลังงาน
อ๋อค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปจากพลังงานแสงแดดให้มาเป็นพลังงานไฟฟ้า
อ่าฮะ อืม
อันนี้ผมเรียกว่าแปรรูป
ค่ะ
ถ้าเราเอาชีวมวลนะครับเอาไม่ว่าจะเป็นไม้เศษไม้
อืม
พวกนี้เราเรียกว่าการแปรรูปให้มาเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ก็คือชีวมวล
ค่ะ
งานชีวก๊าซนะครับ งานโรงไฟฟ้า เหล่านี้เราเรียกว่าการแปรรูปพลังงาน นะครับ
อ่าฮะ
หลังจากนั้นปุ๊บก็มาหมวดในเรื่องของการส่งกำลังและพอแปรรูปเป็นไฟฟ้าได้ ก็ต้องมีระบบส่งจำหน่าย
อืม
แต่นี้ระบบส่งจำหน่ายเนี่ยจะทำอย่างไรให้ให้ประหยัด ให้ครอบคลุมพื้นที่กระจายมากขึ้น
อืม
และสูญเสียน้อยที่สุด
ค่ะ
คำว่าสูญเสียเราเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นเรื่องของการ loss ที่เกิดขึ้นในระบบจำหน่าย
อืม
อันนี้ต้องทำยังไงก็ได้ให้ loss น้อยๆน้อยที่สุดใช่อาจารย์นะฮะต่อไปก็จะเป็นเรื่องของทำไมฮะเมื่อส่งไปถึงผู้ใช้ไฟ
ให้ loss น้อยที่สุดนะคะ ค่ะ
ผู้ใช้ไฟก็จะมีการคุยกันในเรื่องของประหยัดอย่างไร
อ่าฮะอ๋อ
นะครับประหยัดอ่าเมื่อประหยัดอาจารย์ลองนึกภาพดูนะพอเราพูดว่าประหยัดประหยัดก็ปิดไฟสิ
อ่า
อันนั้นเรื่องหนึ่งที่เราต้องปิด แต่ในเมื่อจำเป็นจะต้องใช้เนี่ย
ค่ะ
การปิดไฟไม่ใช่คำตอบอย่างเดียว
อ่า ใช่ค่ะปิดไฟเดี๋ยวเดี๋ยวขโมยมาอีก
เพราะฉะนั้น ใช่ฮะอาจารย์ก็จะต้องมีเรื่องของตัวการปิดการเปิด
อืม
แต่ในขณะที่เราเปิดใช้ทำอย่างไรให้สามารถที่จะอยู่คู่กับพฤติกรรมของการใช้ เราเรียกว่า demand response คือความต้องการของผู้ใช้จะต้องเป็นตัวกำหนดการ supply
อืมอืม
อันนี้จะเป็นเรื่องของ demand นะครับ
อ๋อค่ะ
ลองยกตัวอย่างอาจารย์ เราคุยกันเรื่อง อี วี อี วี ในงานสามงานที่มาจัดเนี้ยก็จะมีเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าด้วย
ค่ะ
แต่นะฮะจะไม่ใช่เป็นเรื่องของงานโชว์ที่จะขาย
ค่ะ
อี วี car เราไม่ได้คุยกันประเด็นเรื่องขาย
อ๋อ
อี วี car แต่เราคุยในประเด็นเรื่องความพร้อมของประเทศ ที่พร้อมจะมี
อืม
อี วี fleet ทั้งระบบ พร้อมกับทำอย่างไรให้ทั้งระบบนั้นมีความมั่นคงนะครับ
อืม
มีความปลอดภัย
ค่ะ
ครับมีมีความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อืม
แล้วค่อยมานึกถึงเรื่องของ economy ก็คือเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นขาดไม่ได้เลยคือคุยกันเรื่อง
ค่ะ
safety ก่อน
อืม
นะครับ safety สิ่งแวดล้อมแล้วก็ความคุ้มค่า
อืมอืม
นะครับ ในงานทั้งหมดเนี่ยที่ผมได้เรียนมานะครับ
อืม
จะอยู่ในเนื้องานของทั้งหมดสามงานใหญ่
ค่ะ
มีนิทรรศการที่แสดงให้เห็นถึงที่ผมได้เรียนไปเนี่ยทั้งหมดสี่
อืม
exhibition hall
อ๋อโอ้โห
สี่ exhibition hall ใช่งานเรื่องพลังงานล้วนๆเนี่ย
ใหญ่เลยนะ ค่ะ
สองหมื่นกว่าตารางเมตร
โอ้
พลังงานล้วนๆไม่มีงานอื่นเจือปน
โอ้แต่จริงๆมันเป็นเรื่องที่คนสนใจจริงๆนะตอนนี้เนี่ยคิดว่าคนน่าจะหลั่งไหลไปไปชมไปดูกันน่ะเพราะว่าถึง เป็นเหมือนสามผู้นำด้านการจัดงานด้านพลังงานระดับโลกเนี่ยมามาเจอกันและรวมกันเป็นแบบ
ครับ
three in one แบบนี้นะคะก็หายากแล้วที่จะแบบว่ามาปุ๊บเนี่ยได้เห็นแบบหมดเลยทุกสิ่งอย่างที่เมื่อสักครู่ได้ได้ได้เรียนคุณผู้ชมคุณฟังแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ยังมียังมีที่น่าสนใจอีกครับอาจารย์พอดีผมอยากให้ท่านผู้ฟังทางทางบ้านหรือว่าผู้ที่สนใจเรื่องพลังงานเห็นภาพอีกนิดนึงก็คือว่าไปวิกฤตพลังงานที่เราคุยกันอยู่นี้ เพียงแค่เรารู้แสดงว่าเรารู้แล้วแต่เราต้องรับต้องเตรียมความพร้อมเพื่อการรับมือนะ ไม่อย่างนั้นเราจะเป็นแถวแถวแถวผู้รับฟังแต่ว่าเราลงมือทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
โอ้ อืม อืม
จริงๆแล้วเราเตรียมพร้อมได้
อืม
ผมผมเรียนอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าอาจารย์ ประเทศไทยเราเนี่ยมีความพร้อมในเรื่องหลายๆเรื่องและประเทศเราน่าอยู่มาก
ค่ะ อืม
ผมพูดเรื่องหนึ่งแล้วกันนะฮะให้ให้ท่านผู้ฟังเห็นภาพว่าตอนนี้
ค่ะ
มันมีเรื่องของตัว New Energy เราเรียกว่าแหล่งพลังงานใหม่แล้วกัน
อืม
นะครับนอกเหนือจากก๊าซนอกเหนือจากถ่านนอกเหนือจากโซล่าร์นอกเหนือจากวินแล้วเนี่ยอะไรกันแน่ที่เป็นพลังงานใหม่
อืม อืม
หนึ่งเลยนะครับที่มาแน่ๆคือไฮโดรเจน
ไฮโดรเจนอ่าเป็นพลัง
อ่า
งานสะอาดนะคะ
ใช่สะอาดเพราะว่าตัวด้วยด้วยตัวตัวตัวของไฮโดรเจนเองซึ่งต
อืม ค่ะ อือหือั
วภาษาอังกฤษก็คือตัว H เนอะเรารู้อยู่แล้ว
ค่ะ
H ถ้าเราเอา
ค่ะ
H มาบวกกับออกซิเจนนะฮะใช้ไฮโดรเจนสองตัวบวกออกซิเจนหนึ่งตัวเราได้อะไรเราได้น้ำก็คือเอชทู
น้ำ เอชทู โอ
โอ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยแหล่งน้ำที่อยู่ในประเทศไทยเราก็คือในเขื่อน
ค่ะ อืม
เราเก็บน้ำในเขื่อนนะครับให้ดีนั่นคือการเก็บกักเก็บพลังงานดีๆชนิดหนึ่ง
โอ
นะฮะเพราะว่าอาจารย์เอาน้ำลงมาเนี่ยนะครับจากเขื่อนเอามาผ่านการผลิตไฟฟ้าโดยปั่น generator แล้ว
้ อืม อืมอืม
แต่ในขณะที่หมุนน้ำกลับไปเก็บไว้บนเหนือเขื่อนได้อีกเนี่ยที่ประเทศไทยคือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตทำโครงการลำตะคอง
อืม อืม
นะครับเพราะว่าช่วยการเกษตรด้วยผลิตไฟด้วยแต่ขณะที่ต้องกำลังทำวิจัยเรื่องนี้คือน้ำก็คือ
ใช่
เอช ทู โอ
อืม
ดังนั้นการเอา เอช ทู โอ ออกมาแปรรูปเขย่าโมเลกุลของเขาให้เขาเกิดการแตก เราเรียกตรงนี้ว่ากระบวนการ catalytic ทำให้เขาออกมาเปลี่ยนไฮโดรเจน
อ๋อ อ๋อ
แล้วนำไฮโดรเจนมาสร้างพลังงาน
เป็นเป็นการ catalyze ออกมานะคะ
ก็จะไลใช่อาจารย์
อ่าให้เกิดไฮโดรเจนแล้วก็มาสร้างพลังงานเป็นสิ่งที่เราอยากเห็นเร็วๆนะการใช้
ครับ
ไฮโดรเจนพลังงานสะอาดมากๆเลยเนี่ยนะในการขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์รถยนต์เครื่องบินอะไรต่างๆที่เราอาจจะได้เห็นในอนาคตซึ่งในงานนี้เนี่ยก็จะมีการเผยแพร่องค์ความรู้ตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับอาจารย์มีมีการเสวนาภาคภาษาไทยด้วยภาคภาษาอังกฤษด้วยในทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ
ค่ะ
session
โอ้เหรอคะเยอะมากๆเลยอย่างนี้มหาวิทยาลัยต่างๆนะคะจะต้องพานักศึกษาไปชมละนะรวมถึงแม้กระทั่งพวกเราเนี่ยมันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะจริงๆอ่ะมันไม่ได้ไกลตัวเราเลยนะเรื่องพวกเนี้ยนะเราต้องแบบรู้ไว้นะคะเพราะฉะนั้นจุดเด่นของทั้งสามงานมารวมกันไว้ในที่เดียวนี้นะคะก็คืออยากที่จะให้บรีฟให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันอีกสักรอบหนึ่งว่าจุดเด่นที่สามงานมาอยู่ในที่เดียวกันเนี่ยค่ะ
ครับใช่ครับทั้งหมดสามวัน ใช่ครับ
คืออะไรเพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยจะได้รู้ว่าเออฉันชอบอันนี้ฉันอยากไปดูนี่ฉันอยากไปดูนี่อะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ครับถ้าเป็นหน่วยงานขึ้นอยู่กับว่าผู้ผู้ชมทางบ้าน สนใจในเรื่องอะไรก่อนเนาะสมมุติว่าสนใจเรื่องของโซล่าบนหลังคาบ้านตัวเอง อันนี้เราก็จะมีมุมช่างรู้ มุมช่างรู้โซล่าท่านเดินเข้าไปที่งานแล้วท่านก็บอกว่าจะไปหาช่างรู้โซล่า
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็จะได้ความรู้ทันทีว่าจะต้องติดกี่กิโลวัตต์ต้องทำอะไรบ้างจะติดเองได้หรือไม่นะครับอันนี้เอาง่ายๆใกล้ตัวที่สุดแหละที่อยากจะได้
อ่า อ๋อ คนสนใจแน่ๆเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้ค่าไฟกำลังจะขยับขึ้นไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นโซล่าเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเราจริงๆแบบโอ้โหแดดดีนี่ขนาดฝนตกนะเราก็ยังมีแดดนะขนาดฤดูนี้ฤดูฝนนะค่ะเชิญต่อค่ะค่ะ
ครับ ครับ ครับส่วนสำหรับคนที่เป็นผู้ประกอบการรายขนาดใหญ่นะครับเช่นยกตัวอย่างเป็นโรงงานอุตสาหกรรมเขาก็ต้องมองเรื่องของการติดโซล่าบนหลังคาขนาดใหญ่
อ่า
เขาก็จะไปดู
solar rooftop อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
solar rooftop ใช่ครับ solar roof solar farm ก็ตามเนี่ย นะฮะเขาจะมีผู้ประกอบการที่มาออกบูธ นะครับทั้งหมดเนี่ยในงานรวมกันสามงานเนี่ยมีผู้ประกอบการนะอาจารย์ทั้งหมดสี่ร้อยราย
อืม สี่ร้อยราย
สี่ร้อยรายจาก
โอ้
ทั่วโลกนะครับที่มาร่วมกัน ครับ
อยากไปดูว่าต่างประเทศอะไรต่างๆเนี่ยนะเขามีอะไรยังไงบ้างก้าวไกลไปถึงไหนนะคะ
ครับมีมีให้ให้ชมตั้งแต่เรื่องของการผลิตไฟฟ้าที่เรียนไว้นะครับรูปแบบของการผลิตไฟฟ้ามีกี่ประเภท
ค่ะ อืม
นะครับ
อืม
อ่าแล้วก็จะมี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 สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ท่านผู้ชมมานะครับนอกเหนือจากนอกเหนือจากเรื่อง
อืม
exhibition แล้วก็คือการการเสวนาภาษาไทยนะอาจารย์
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเราได้รับความร่วมมือจากกระทรวงพลังงานนะครับ แล้วก็การไฟฟ้าทั้งสามการไฟฟ้าเลยนะครับเขาจะจัดร่วมกัน
อืม กฟผกฟพหน้าทั้งหลายค่ะกปน
มาหมดเลยอาจารย์นครหลวงใช่ครับ
ค่ะ
เขาจะจัดงานวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับอาจารย์วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนกันยา เป็นภาคภาษาไทยนะอาจารย์
อืม อืม
ใช้คำย่อๆว่าผ่าแผนพลังงาน
อืม อืมดีดี
ทำไมต้องผ่า อ่าน่าสนใจมาก
อ๋อ
ครับผ่าแผนพลังงานนี้ มันจะเป็นเรื่องที่เราใกล้ตัวเข้าไปอีกถ้าเรารู้เรื่องผ่าแผนเราจะวางแผนถูกแล้วว่ากระทรวงพลังงานกำหนดทิศทางแผนอย่างไร
ค่ะ อ่าฮะโอ้
ถ้าเราจะประกอบธุรกิจเราก็ทำแผนธุรกิจเราให้สอดคล้องกับแผนพลังงาน
อืม
ถ้าเราเป็นผู้ใช้ไฟเราก็ต้องปรับพฤติกรรมเราให้สอดคล้องกับแผนผ่า
อืม เอ๊ะเพราะฉะนั้นอย่าอย่าคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องวิชาการนะเพราะว่าแผนพลังงานหรือว่า พี ดี พี ฉบับล่าสุดใช่ไหมคะ
ใช่อาจารย์ครับ
อันนี้คือเกี่ยวข้องกับทุกคนเลยนะคะ
ใช่ครับอาจารย์
อืม ไม่ใช่เกี่ยวข้องเฉพาะคนทำแผนคือรัฐบาลนะค่ะ
โลกเปลี่ยนครับอาจารย์โลกเปลี่ยนไปมากตอนนี้เรื่องของเมื่อก่อนเราคิดว่าถ้าอาจารย์ยังย้อนหลังกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้วเราคุยเรื่อง
อืม ค่ะ
อี วี อาจารย์จำได้ไหมครับ อี วี เป็นเรื่องที่โอ้ไม่มาหรอกอีกนานเลย
โอ้ตอนนี้คนขับชิวกันบนถนนหลายคันเยอะไปหมดแล้วนะเนี่ย
ใช่ไหม ใช่ครับ แล้ว อีวี
ค่ะ
เติบโตภายในช่วงเวลาสามปีนี้เองนะอาจารย์มันเร็วมากมาเร็วมาเร็วมากๆ
อืม ใช่ อ่าฮะ
เช่นเดียวกันกับพลังงานใหม่ๆก็คือไฮโดรเจนถ้าไฮโดรเจนเข้ามาก็จะเร็วเหมือนกับ
อ่าฮะ ค่ะ
อี วี ที่เข้ามาเร็ว
อ๋อเหรอคะโอ้นี่เราต้องเตรียมตัวรับมือเลยนะทีนี้จะมีการจับคู่ธุรกิจอะไรด้วยไหมคะสำหรับเห็นว่ามีไฮโดรเจนฟอรัมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เช่นเดียวกัน ครับการไฮโดรเจนฟอรัมเนี่ยผู้จัดงานเนี่ยเป็นกระทรวงด้านพลังงานและเศรษฐกิจของญี่ปุ่นนะ
อ๋อเหรอคะ
ชื่อย่อๆเรียกเมติใช่ครับจัดร่วมกับเซต้าเนี่ยมาต่อเนื่องห้าปีแล้ว นะครับก็คือห้าครั้งที่จัดมาเนี่ยกระทรวงพลังงานญี่ปุ่นเขามองประเทศไทยเป็นเป็นศูนย์กลางของอาเซียนจริงๆนะครับเรื่องของ
ค่ะ
New Energy ไม่งั้นเขาไม่มา
เงินลงทุนก็อยู่ที่นี่เยอะเลย
ใช่
ค่ะ
ไม่งั้นเขาไม่มาครับ นะฮะเขามองว่าประเทศไทยมีเขื่อนไงนะฮะมีแหล่งน้ำ
ค่ะ
การทำไฮโดรเจนในรูปแบบที่ดังกล่าวก็จะสามารถสร้างกรีนไฮโดรเจน
อืม อืม
ได้นะครับแล้วก็มี petrochemical ซึ่งเราเรียกว่าโรงนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการนำเอาก๊าซหรือว่าน้ำมันมาแปรรูปพลาสติก ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดกระบวนการสร้างไฮโดรเจนขึ้นมาด้วย
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ก็ ทุกๆครั้งเนี่ยอาจารย์จะได้ไฮโดรเจนซึ่งมันได้ปกติเราต้องต้องเผาทิ้ง
โอ้
ถ้าเราเก็บไฮโดรเจนส่วนที่เราต้องเผาทิ้ง
น่าเสียดายเนาะที่ผ่านมาเราแบบเหมือนเราไม่รู้นะว่ามัน
เผาทิ้งหมด
ว่ามันดียังไงเผาทิ้งไปเลย
โอ้ไม่ได้ไม่ได้นะอาจารย์ครับตอนนั้นไม่ใช่ว่ามันดีรู้แต่ว่าเรายัง
จริงๆก็รู้ใช่ไหมแต่ว่า มัน ไม่ถึงเวลาใช่ไหม
ใช่อาจารย์ตอนนี้ถึงแล้ว
อืม
อ่าแล้วก็เลยนะฮะ
อืมค่ะก็เป็นไฮโดรเจนฟอรัมที่น่าสนใจมากเลยจับคู่ธุรกิจเรื่องของสตาร์ทอัพอะไรต่างๆจะมากันเยอะไหมคะ
ใช่ ทั้งหมดน่าจะคาดผมคาดว่าด้วยการเปิดทั้งหมดสี่ฮอลงทะเบียนนะครับของสามงานลงทะเบียนจุดใดก็ได้เดินในงานไม่มีการกั้นเดินได้ทั้งหมดทุกๆฮอเปิดถึงกันหมดตรงนี้นะครับอาจารย์วางไว้ว่าน่าจะเป็นหมื่นคน
อืม
นะฮะที่จะมาร่วมทั้งจากประเทศไทยนะครับแล้วก็จากต่างประเทศ
อืม
ผู้ที่เข้ามาสัมมนาเข้ามาทำสร้างองค์ความรู้ในภาคภาษาอังกฤษ
อืม
แล้วก็ภาคภาษาไทยเนี่ย นักวิชาการมารวมๆกันมากกว่าสามพันมากกว่าหนึ่งพันสามร้อย
ค่ะ อืม
คน
โอเคแล้วโดยสรุปแล้วเนี่ยงานนี้เหมาะกับท่านใดกลุ่มใด
ครับ
หมวดหมู่ไหนกันบ้างคะ
ผมว่าผมว่าน่าจะครอบคลุมทุกๆภาคส่วนนะครับอาจารย์
นะคะ
ใช่ผมว่าประเทศไทยบางทีบางเรื่องอาจจะต้องไปเริ่มต้นที่ ที่ที่วัดด้วยนะครับอาจารย์ผมว่าอ่าทำไมถึงบอกว่าวัดเพราะว่าหลวงพ่อมีพระอาจารย์หลายองค์อะครับผลิตไฟฟ้าเองใช้ในวัด
ยังไง
แล้วถ้าเกิดพระอ่าผมเห็นอ่าไม่อาจารย์ลองดูใน
โอ้ งั้นเดี๋ยว
YouTube
โอ้ยก็นิมนต์ท่านมางานนี้ด้วยนะคะ
นิมนต์ท่านใช่ครับผมอยากนิมนต์ให้เพราะว่าผมว่าแฟนรายการเราเนี่ยนะฮะมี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 พระสงฆ์นะฮะที่ติดตามรายการนี้อยากจะเห็นพระสงฆ์ใช่ครับ
น่าน่าจะมีอยู่
ถ้ามาถ้าท่านพัฒนาวัดนะครับโดยการผลิตไฟฟ้าใช้เองแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
แล้วก็ยังแบ่งปันไปให้กับชุมชนรอบวัดได้ด้วย นะครับผมว่าอันนี้
ค่ะ
อันนี้ดีนะครับแล้วก็ทุกๆกลุ่ม
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งส่งโปสเตอร์มานะเดี๋ยวจะช่วยแชร์ไปตามกลุ่มที่มีมีมีพระสงฆ์อยู่ด้วย
ขอบพระคุณ
<laughs> นะคะอ่าโดยสรุปแล้วค่ะอ่างานนี้ก็มีหัวข้อน่าสนใจเยอะไปหมดเลยนะคะแล้วก็เหมาะกับหลายๆกลุ่มเลยนะงานเนี่ยจัดที่ไหนจะเข้าร่วมได้ยังไงคะ
ที่เปิดงาน ครับวันวันที่ยี่สิบเดือนกันยานะครับเป็นวัน
ยี่สิบนี้แล้วนะคะ
ใช่ครับวันอังคาร
สัปดาห์หน้า
วันอังคารสัปดาห์หน้า พิธีเปิดนะครับก็จะเริ่มวันที่ยี่สิบเวลาเก้าโมงนะครับที่
ค่ะ อืม
ศูนย์ประชุมนะฮะที่นิทรรศการและนิทรรศการไบเทคเราเรียกย่อๆว่าไบเทคบางนาใช่
ไปเทคบางนา อืม
ครับงานก็จะมี
เดี๋ยวนี้นั่งรถไปเดี๋ยวนี้นั่งรถ บี ที เอส ไปได้
ใช่ครับลงสถานีบางนา
ใช่ใช่
เดินเข้าเดินจากสถานีเข้า Exhibition Hall ได้เลย
ใช่เลยง่ายมากนะไม่ต้องขับรถไปก็ได้
ครับ
วันที่ยี่สิบถึงวันที่เท่าไหร่คะ
ถึงวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองครับอาจารย์
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองโอ้โหแค่สามวันเองนะคะ
แค่สามวันครับ
จะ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 พอไหมเนี่ยดูเหมือนกับงานน่าสนใจไปหมดเลย
มี ครับงาน งานนานาชาติเวลาจัดถ้ายาวมากกว่าสามวันนะครับเรื่องพลังงานนะฮะเรามองว่าถ้าถ้าเป็นลักษณะ มันไม่ใช่งานโชว์เครื่องจักรครับอาจารย์มันเป็นเทคนิค
อ๋อ
ถ้าเป็นงานโชว์เครื่องจักรเนี่ยโดยมากก็จะประมาณ สี่ถึงห้า วันได้
อ๋อนี่คือสามวันก็โอเคแล้วนะคะอ่ะ
ใช่ครับ
ก็ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนะที่ไบเทคบางนาตอนนี้ลงทะเบียนเข้าร่วมงานได้เลยไหมหรือว่า walk in ไปได้
ได้เลยครับอาจารย์
ค่ะ
สามารถเข้าไปคลิกนะครับ ดับเบิลยู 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 นะครับ dot แล้วก็ seta dot com นะ seta asia dot com นะครับผมทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือ
อ๋อค่ะ
seta แล้วก็ต่อด้วย asia dot com
อ๋อค่ะง่ายๆเลยนะคะ
นะครับเพราะฉะนั้น ง่ายๆเลยครับ
อ่าเซต้าก็คือ
ไม่มีค่าใช้จ่าย
E S E T A เซต้าแล้วก็ตามด้วยเอเชียแล้วก็
E A
.com
ใช่ครับ
อ่าลงถ้าไม่ลงทะเบียนออนไลน์สามารถ walk in ไปได้หรือเปล่าคะ
สามารถ walk in ได้ครับ walk in หน้างานได้ครับ
อ๋อ ค่ะก็คืองานนี้ฟรีนะคะ
ศูนย์บาทครับ
<laughs> ศูนย์บาทนะคะโอ้โหเรียกว่าได้ความรู้ได้แบบเปิดโลกทัศน์นะคะแล้วอาจจะได้
ศูนย์บาทครับ
business ด้วยเพราะว่ามีเรื่องของ business matching ด้วยนะแล้วก็อาจจะได้แบบอะไรใหม่ๆที่อาจจะมาใช้ในชีวิตประจำวันเราด้วยเช่นเรื่องใกล้ตัวเลยเรื่องโซลาร์เซลล์เรื่องอะไรแบบนี้นะคะอ่าหรือว่าเราจะไปดูอนาคตว่าโอ้โหพลังงานไฮโดรเจนไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้วอาจจะมาถึงเราอีกไม่นานนี้เราก็จะได้เตรียมรับมือนะอ่าเวลาหมดแล้วค่ะ
ครับอาจารย์ขอบพระคุณมาก
นะคะ จะมีฝากอะไรหรือเปล่าคะค่ะ
ก็ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าเราอยากจะพบนะฮะกับกูรูพลังงาน อยากจะพบนักวิชาการ
ค่ะ
อยากจะพบตัวจริงในเรื่องของคนที่คิดอะไรที่เป็นเทคโนโลยีพลังงานใหม่ๆ
อืม ค่ะ ต้องไปงานนี้
ก็ขอเชิญใช่ครับขอเชิญทุกท่านนะครับ
ค่ะ ยี่สิบนะยี่สิบกันยายนนี้เจอกันที่ไบเทคนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ